Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง
สวัสดีครับ คุณผู้ชมมาพบกับ Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไงนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่อง
ห้องนอนผู้สูงอายุคุณผู้ชม
ครับ
คุณผู้ชมจริงๆแล้วเราพาคุณผู้ชมไปดูห้องนอนผู้สูงอายุมาหลายแบบแล้วนะแต่จริงๆจะบอกคุณผู้ชมว่าส่วนมากอะขนาดห้องมันจะไม่ค่อยใหญ่
อืม อืม ส่วน
แต่ห้อง
ส่วนใหญ่จะอยู่ได้คนเดียว
ใช่ห้องทำไมเขาให้อยู่คนเดียวไม่รู้นะ
บางทีแบบผู้สูงอายุมันเขาก็ยังอยู่สองคนนะคุณผู้ชม
ใช่ ห้องนอนผู้สูงอายุของที่นี่คุณผู้ชมมันจะเป็นห้องที่จัดออกมาใหญ่ให้น้ำหนักเยอะประมาณหนึ่ง
อืม
master bedroom หนึ่งนะ
ใช่
ซึ่งห้องเนี่ยเขาจะจัดอยู่ที่ชั้นล่างคุณผู้ชมเพราะว่าผู้สูงอายุท่านจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นเดินลงบันได
อืม อืม
ส่วนรูปแบบวิธีการจัดเนี่ยคุณผู้ชมลองดูนี่
อืม
คือเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอพื้นที่ขนาดใหญ่แบบนี้เลย
ครับผม
ซึ่งเขาจะวางเตียงเอาไว้แบบนี้
อ่ะเป็น
อ่าซึ่งเตียง
นี่เตียงหกฟุตนะฮะ
อ่าเตียงผู้สูงอายุที่เราชอบเจอกันมันจะเป็นเตียงเล็ก
ครับ
แต่นี่จะเป็นเตียงแบบนอนคู่กันได้แต่คุณผู้ชมวิธีการจัดเตียงให้ผู้สูงอายุอ่ะต้องเข้าใจนะ
อืม ครับ อืม
ฟูกมันต้องสูงหน่อยมันต้องสูงกว่านี้ครึ่งนึงอ่ะ
เวลาเขาลุกเขานั่งเนี่ยมันจะได้สะดวกกว่า
มันจะสะดวกเข่าจะได้ไม่ต้องงอไม่ต้องใช้น้ำหนักทิ้งลงที่เข่าแล้วก็ผู้สูงอายุเวลานอนด้วยกันนะบูม
อืม ครับ
บางทีอ่ะเขาตื่นตอนดึกๆแล้วอีกคนจะตื่นตาม
อืม อ
ดังนั้นเนี่ยืถ้าเป็นไปได้มันจะมีฟูกสำหรับผู้สูงอายุซึ่งมันแยก
ม
section กันเวลาคนนึงดิ้นหรือคนนึงตื่นอะไรต่างๆเนี่ยจะไม่รบกวนอีกฝ่าย
อืม อืม ใช่ แล้วเวลาเราเดินเข้ามาตรงนี้คุณผู้ชม เขาจะมีพื้นที่สำหรับวางเป็นเคาน์เตอร์แบบนี้นะฮะ ซึ่งเคาน์เตอร์ตรงนี้เขามันจะเชื่อมต่อกันไปหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยๆอธิบายให้ฟัง อย่างแรกสุดเนี่ยตรงนี้จะเป็นส่วนของโซฟา บางทีผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ในห้องเนี่ยมีแขกไปใครมามาเยี่ยมเนี่ยเขาก็มานั่งตรงนี้ได้มาหามาคุยกันได้นะครับ
อืม อืม อืม
มีเก้าอี้อีกตัวหนึ่งสำหรับว่าว่าเผื่อว่าท่านอยากจะนั่งเขียนอะไรของท่านก็แล้วแต่ไปนะครับ
เวลาผู้สูงอายุที่นี่เขาจะจุดเทียนอ่านหนังสือนะบูม
อืมเขาใช้เทียนกันเลยเหรอฮะ เขาใช้แสงไฟก็ได้นะพี่
จุดเทียนอ่านหนังสือส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ที่เชื่อมกับทีวี
อืม อ่ะ
บางทีท่านอาจจะอยากนอนดูละครดูข่าวดูอะไรบ้างแล้วก็มีทีวีปลายเตียงไว้ให้
อืม ทีทีวีในห้องนอนผู้สูงอายุนี่ควรมีนะฮะ
ใช่แล้วพื้นที่ที่แปลกมากของที่นี่ก็คือเขาจัดให้มีเคาน์เตอร์เป็น pantry แบบนี้
ครับ
คุณผู้ชมผู้สูงอายุหลายๆท่านน่ะตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้า
อืม
แล้วตื่นมาแล้วก็หิวบางทีจะไปชงเครื่องดื่มทำนู่นทำนี่ก็ต้องเดินออกไปที่ครัว
เออ บางทีข้างครัวเนี่ยเราเป็นเจ้าบ้านเราดูแลครัวไม่ชอบให้ใครมายุ่ง ท่านก็ไม่อยากจะไปแบบจับนู่นจับนี่
ใช่แล้วบางทีไปทำนู่นทำนี่ในครัวแล้วมันรบกวนลูกหลานนะ
อืม
ท่านก็อดทนเอารอให้เช้าแต่การที่มี
อืม
pantry อยู่ในห้องนอนของท่านเนี่ย
อ่าอยากจะกินอะไรเอง
ท่านสามารถแบบ ทำนู่นทำนี่เล็กๆน้อยๆชงชาล้างนู่นล้างนี่ได้ตรงนี้เลยซึ่งมันสะดวกสำหรับท่านนะ
ชงชา อืม อืม มันก็สามารถทำได้จบในตัว
แล้วก็
แล้ว
ใช่
ดังนั้นพอมีของกินก็ต้องมีโต๊ะไว้นั่งกินด้วยนะครับ
อืม ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่เขาจัดเอาไว้
อืม
วางอยู่ริมพื้นที่ที่เปิดออกไปที่สวนได้
อ่ะ ผู้สูงอายุกินกินชาหน่อย
โอ้นี่หยาบคายหยาบคายมาว่าเราสูงอายุตรงนี้ก็จัดเป็นพื้นที่สำหรับให้ท่านนั่งเล่นอ่ะ
ผมล้อเล่นนะฮะ อืมใช่
ไม่ได้เป็นพื้นที่นั่งดูทีวีอะไรยังไงแบบไหนเลยนะแต่เป็นพื้นที่นั่งชมสวนพื้นที่ด้านข้างบ้าน
อืม
แล้วก็มีโต๊ะตัวหนึ่งสำหรับให้ท่านกินอะไรเล็กๆน้อยๆได้
อืม อืม
แล้วอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าห้องของผู้สูงอายุเนี่ย
ตำแหน่งของห้อง
ใช่ส่วนมากจะอยู่หลังบ้าน
ครับ
แล้วบางทีเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรต่างๆเนี่ยการ access เดินออกไปเนี่ยมันจะช้าเกินไปดังนั้นส่วนมากเขาจะทำพื้นที่ที่สามารถเปิดเป็นประตูฉุกเฉินออกไปทางด้านนู้นได้นะครับ
อืม อืม อ่ะเปิดให้ดูนะฮะ
ก็จะเปิดได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็เวลาเหตุฉุกเฉินอะไรปุ๊บก็สามารถที่จะ
อืม
พาท่านออกไปทางด้านนี้ได้ด้วย
พื้นที่ตรงนี้เขาจัดมาเป็นพื้นที่สวนคุณผู้ชม ซึ่งถ้าเราแบบเรามีการบิ้วเฉลียงอะไรต่อเติมออกไปด้านนอกเนี่ย ผู้สูงอายุเนี่ยจะได้อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้น
อืม
เดินออกไปดูสวนดูนู่นดูนี่ได้ด้วยนะครับผม
ครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นฟังก์ชันซึ่งหลายๆคนมักจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับมันนะคุณผู้ชมเพราะว่า
อืม
บางทีเราคิดว่าเออคุณพ่อคุณแม่แก่แล้วอาจจะไม่ได้ใช้พื้นที่อะไรพวกนี้มากเราก็มักจะไปทำเป็นห้องเล็กๆไว้ที่หลังบ้านบ้างเป็นห้องขนาดไม่ใหญ่ฟังก์ชันไม่ครบบ้าง
อืม อืม อืม
โดยที่เราลืมคิดไปว่าผู้สูงอายุท่านอ่ะผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะแยะท่านก็อาจจะอยากมีพื้นที่ทำนู่นทำนี่ของท่านบ้างเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม
อืม อืม ใช่รวมถึงอาจจะมีของที่แบบต้องเก็บอยู่ในห้องของตัวเองเป็นของส่วนตัวเยอะแยะก็ได้นะครับ
ใช่ดังนั้นการที่จัดห้องผู้สูงอายุโดยที่ให้น้ำหนักให้สเปซให้พื้นที่กับท่านได้มากเนี่ย
อืม
มันก็จะเป็นผลดีกับการที่ให้เขามีสุขภาพจิตและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
โอเคครับ คุณผู้ชมครับ และนั่นก็คือไอเดียการจัดห้องผู้สูงอายุนะฮะ Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไงครับ
Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง